ป๊าดสู ซุมสูมันซั่วขนาดไปเล่นมนต์ดำเลยติสู โอ้ บ่ได้ทางหนึ่งก็สิเอาทางหนึ่งเนาะสู ซั่วอีหลีเนาะหมู่สูเนี่ย
สวัสดีครับ FC แฟนคลับแฟนหมอลำทุกท่านนะครับ โอ้โห งานนี้นะครับ FC เพจดังเพจมาดามเลดี้พรทิพย์ณสวีเดน ได้แชร์โพสต์ของเพจนาริตะโตเกียวนะครับ ที่ได้โพสต์ข่มขู่บอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับ FC ทุกท่าน โดยมีข้อความว่า 24 25 26 ปี จะอยู่ต่ออีกกี่ปี เก่งเหรือ เดี๋ยวจัดให้ FC ร้อนดิ้นเหมือนน้ำร้อนเลยนะครับ FC ทุกท่าน เรียกได้ว่าไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็เอาด้วยกล ไม่ได้ด้วยกลก็เล่นด้วยคาถานะครับ FC ทุกท่าน มาดามเลดี้ถึงได้อุทานว่า วู้ จะเล่นด้วยมนต์ดำเลยหรือนะครับ มันก็สอดคล้องกันนะครับ FC ทุกท่าน ที่มี FC ท่านหนึ่งนะครับ คอมเมนต์เข้าไปบอกบอสโนตนะครับ ตอนที่บอสโนตไลฟ์สดนะครับ FC ทุกท่าน โดย FC ท่านนั้นนะครับ คอมเมนต์บอกว่ามีคนได้นำบาตรแตกไปใส่ที่บ้านบอสบิ๊กที่ประกาศขายนะครับ FC ทุกท่าน แต่ก็ไม่ขอยืนยันว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงนะครับ FC เพราะว่าเราไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ เราไม่ได้เห็นกับตาของตนเองนะครับ เพราะมี FC เขาคอมเมนต์เข้าไปบอกบอสโนตนะครับ แต่ก็เชื่อนะครับ FC ทุกท่าน ของต่ำๆพวกนี้หรือว่ามนต์ดำต่างๆนี่นะครับ มันไม่สามารถทำร้ายคนดีคนบริสุทธิ์ หรือว่าคนที่เขามีศีลธรรมสูงนะครับ คนที่ดีปกติทั่วๆไปของเหล่านี้จะไม่สามารถทำร้ายหรือทำอะไรเขาได้เลยนะครับ เพราะว่าคนเหล่านี้เขาบริสุทธิ์ เขาไม่มีจิตใจอาฆาตมาตร้ายใครนะครับ FC ทุกท่าน หากมีคนกระทำใส่ของมนต์ดำใส่เขานะครับ FC ทุกท่าน ของเหล่านี้มันจะย้อนกลับคืนไปหาเจ้าของผู้ทำของใส่พวกเขานะครับ เพราะว่ากลุ่มคนเหล่านี้บุคคลที่ทำนี้เขามีจิตใจที่ไม่บริสุทธิ์ มีจิตใจริษยาอาฆาตมาตร้ายนะครับ เพราะคนที่เป็นเป้าหมายของเขานั้นเป็นผู้ที่มีศีลธรรมสูงกว่านะครับ จึงไม่สามารถทำอันตรายได้เลยนะครับ FC ทุกท่าน อันนี้ก็เป็นคำพูดของรุ่นพ่อรุ่นปู่ที่พูดสืบต่อๆกันมานะครับ FC ทุกท่าน และบอสโนตก็ได้ตอบ FC ท่านนั้นไปว่าบอกของเหล่านั้นทำอะไรคนดีไม่ได้หรอกนะครับ ไม่สามารถทำอะไรได้นะครับ FC ทุกท่าน บอสโนตก็ได้ตอบ FC ที่คอมเมนต์เข้ามานะครับ มันก็สอดคล้องกันนะครับ FC ทุกท่าน แต่ว่าเรื่องนี้ไม่ขอยืนยันนะครับว่าเป็นเรื่องจริงหรือไม่นะครับ เราไปอ่านคอมเมนต์ของชาวเน็ตกันนะครับ ที่เขาวิพากษ์วิจารณ์ ถึงเรื่องนี้นะครับ ในโพสต์ของมาดามเลดี้ที่แชร์โพสต์นี้นะครับ เราไปอ่านกันนะครับ คอมเมนต์แรกบอกว่า มนต์ดำอย่าหัดทำ เดี๋ยวเข้าตัวเอง เพราะเราไม่บริสุทธิ์ ไม่สะอาด คิดให้เยอะ ลูกยังเล็กอยู่ เล่นมนต์ดำมันง่าย แต่เล่นกับคนดีมันย้อนเข้าตัวเอง แล้วก็มีคอมเมนต์ตอบเข้ามา บอกว่า ดีเข้าตัวมันให้ตุยไวๆ จะได้ไม่เป็นภัยกับสังคมนะครับ อันนี้ก็เป็นชาวเน็ตที่คอมเมนต์กันเข้ามานะครับ FC ทุกท่าน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่ามีแนวป้องกันบ่จ้า เป็นหยังคนดีๆ คือต้องถืกคนชั่วทำใส่ได้นะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าระวังเขาทำของใส่บ้านที่ยโสธรนะ มนต์ดำแถวอยุธยาฉันโดนมาแล้วกับตัวเอง แค่เขามีสิ่งของที่เป็นของเราก็ทำได้นะครับ และอีกคอมเมนต์หนึ่งก็บอกว่าใครทำอะไรเดี๋ยวมันจะเข้าตัวมันเองนะครับ FC ทุกท่าน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าใครที่คิดแม้แต่จะทำจะมีแต่ไม่ดี ชีวิตหากินไม่ขึ้น ชีวิตจะไม่มีความสุขเลยตลอดชีวิต ถึงไม่ได้บอกให้ทำโดยตรงทางอ้อมก็เป็นเหมือนกัน ใครทำคนนั้นรับผลกรรม 100% นะครับ และอีกคอมเมนต์หนึ่งบอกว่างานนี้บ่จบง่าย เบิ่งพอๆ กับบ่าวเพิ่นมาอยู่ นอนแบบมั่นงูอยู่นะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเขาคิดว่าทำแบบนี้ คนที่มาซื้อจะไม่กล้าซื้อ กลัวมีปัญหาตามมาทีหลัง นางข่มไว้ก่อน ด้านคักนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าคนที่มีความรู้จะไม่ทำตัวโง่แบบนี้ไงคะ คนที่ซื้อทางราคา 20 กว่าล้าน ต้องศึกษามาดีนะคะ FC ทุกท่าน อันนี้ก็เป็นความคิดเห็นหลากหลายของบรรดาชาวเน็ตนะครับ ที่คอมเมนต์เข้ามาในโพสต์ของมาดามเลดี้นะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าบิ๊กบุญหลายที่หลุดพ้นออกมาได้จากผู้หญิงแบบนี้นะครับ อีกคอมเมนต์หนึ่งก็บอกว่าที่สุดค่ะ มีแต่ฝั่งนี้ที่ดูทุกการกระทำนางกับผู้ออกแต่ FC นางสงสารนางจ้า ร้ายจะตายทำกับเขาแต่ละอย่างนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าคนดีผีคุ้ม ทำมาเถอะ คนจะบาป ทำไม่สำเร็จหรอก สุดท้ายของเข้าตัว ถ้าเขาแก้ได้ไม่จำเป็นต้องมีสิ่งของหรอก ถ้าเขาแก้คืนนะ คนทำนั่นแหละ ชีวิตยิ่งจะตกต่ำถึงขั้นเป็นบ้าเลยนะครับ แล้วก็มีคนตอบคอมเมนต์นี้เข้ามา บอกว่าเอาเกลือไปฝังดินตามทางเข้า และโรยให้รอบบ้านล้างไล่ภูตผีได้ อำนาจพุทธคุณเท่านั้นคุ้มครองนะครับ FC ทุกท่าน อันนี้ก็เป็นบรรดาเหล่าชาวเน็ตนะครับ ที่แสดงความคิดเห็นเข้ามาในเพจของมาดามเลดี้ พรทิพย์ ณ สวีเดนนะครับ FC ทุกท่าน แต่เราไม่ขอยืนยันว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงหรือไม่นะครับ FC ทุกท่าน